สวัสดีค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสแรงมากเลยนะคะในโซเชียลฝั่งจีน
ครับผม ได้ยินมาเหมือนกันครับ
คือมีอินฟลูเอนเซอร์จีนหลายคนเลยค่ะ ออกมาพูดคล้ายๆกันว่า สินค้าแบรนด์หรูที่เราเห็นราคาแพงๆเนี่ย เอ่อกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆ แล้วผลิตที่จีนไม่ใช่ยุโรป อย่างที่ส่วนใหญ่เข้าใจกัน
อืม อันนี้น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากวิดีโอ YouTube ที่เขาแชร์ๆกันนี่แหละค่ะ มีแจกแจงต้นทุนด้วย ฟังแล้วอึ้งเลย
ครับ ประเด็นเรื่องต้นทุนนี่สำคัญเลย เพราะมันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า ไอ้ราคาที่เราจ่ายไปกับต้นทุนจริง ๆ เนี่ย มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วภาพลักษณ์แบรนด์ล่ะ มันซับซ้อนกว่าแค่ป้าย Made in แน่ ๆ ครับ
ใช่ค่ะ อย่างคุณหวังเซินอินฟลูเอนเซอร์จีนคนหนึ่ง เขาก็ยกตัวอย่างกระเป๋า Hermes Birkin ที่ราคาขายกันเป็นล้านนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
ครับ แพงมาก
แล้วเขาก็ลองแยกส่วนต้นทุนให้ดูเลยค่ะ
อืม ผมเห็นข้อมูลนั้นแล้วครับ เขาแจกแจงไว้ละเอียดพอสมควรนะ คือค่าหนังอย่างดีก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ด้ายพิเศษอีก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ อะไหล่โลหะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
มีค่าน้ำยาเคลือบขอบหนังจากอิตาลีด้วยนะคะ ห้าสิบ ดอลลาร์
ใช่ครับ หนังแกะซับในอีก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ซิปยี่ห้อรีรี่ สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือค่าแรงช่างฝีมือ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เขาประเมินไว้ประมาณ หกร้อย ดอลลาร์ครับ ซึ่งถือว่าสูงนะสำหรับค่าแรงช่างฝีมือ
พอลองรวมๆกันแล้ว
รวมๆแล้วต้นทุนวัตถุดิบกับค่าแรงฝีมืออยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย ดอลลาร์เองครับ
พันสี่ร้อยดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นเก้า โห
ครับ ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
สี่หมื่นเก้า กับล้านสาม นี่มันต่างกันเกือบ สามสิบ เท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมาก คุณหวังเซินเขาเลยตั้งคำถามแรงๆเลยว่า ที่จ่ายแพงๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่คือค่าโลโก้หรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ ว่าจริงๆ แล้วเราอยากได้ตัวกระเป๋า หรืออยากได้โลโก้กันแน่
นั่นสิครับ แล้วมันก็โยงไปเรื่องป้าย Made in ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ยังไงเหรอคะ
คือแหล่งข่าวจีนเขาอ้างว่า สินค้าพวกนี้เนี่ยชิ้นส่วนเยอะมากทำในจีน
อ๋อ
แต่ขั้นตอนสุดท้ายแบบการประกอบขั้นสุดท้าย การตอกตราหรือการแพ็คของเนี่ยอาจจะส่งไปทำที่ยุโรป เพื่อให้ติดป้าย Made in France หรือ Made in Italy ได้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เขาอ้างถึงกฎของ European Commission ที่ดูเหมือนจะอนุญาตให้ทำแบบนั้นได้ คือแค่ขั้นตอนสุดท้ายมีนัยยะสำคัญเกิดขึ้นในยุโรปก็อาจจะพอแล้ว
จริงเหรอคะ กฎหมายเปิดช่องขนาดนั้นเลย
อันนี้คือตามที่อินฟลูเอนเซอร์เขาอ้างนะครับ ความถูกต้องจริง ๆ หรือการตีความกฎหมายเนี่ยอาจจะต้องไปดูกันอีกที
มันก็น่าคิดนะครับว่าถ้าทำแบบนั้นได้จริง ๆ ความหมายของ Made in Italy ที่เรารู้สึกกันมันคืออะไรกันแน่
แต่พอไปดูเว็บแบรนด์อย่างกุชชี่หรือลุยวิตตอนโดยตรงนะคะ เขาก็ไม่เห็นพูดถึงฐานผลิตในจีนเลย ส่วนใหญ่ก็บอกว่าผลิตในยุโรป อเมริกา
ใช่ครับ ข้อมูลมันยังขัดขัดๆกันอยู่ เพราะฝั่งแบรนด์เองก็ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรชัดเจน แต่ก็มีแหล่งข่าวจีนอีกเจ้าหนึ่งนะ อ้างว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยมีซัพพลายเออร์ในจีนหลายแห่งเลย แต่แค่ไม่ยอมรับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่ากระเป๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำในกวางโจวตงกวน ผ้าพันคอนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากหางโจวเลย แต่ย้ำนะครับว่าอันนี้ก็ยังเป็นแค่คำกล่าวอ้างจากฝั่งจีน
ข้อมูลดูเจาะจงมากเลยนะคะ
ครับผม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็มีบริบทอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ทั้งเรื่องสงครามการค้าจีนกับตะวันตก
อ๋อ ใช่ใช่
นโยบายในจีนเองที่ควบคุมการแสดงความรวย การห้ามอินฟลูเอนซ์อวดรวยอะไรพวกนี้ก็อาจจะเกี่ยว
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วก็มีข่าวลืออื่น ๆ อีก อย่าง Dior ต้นทุนต่ำมาก หรือเรื่องใช้แรงงานผิดกฎหมายในอิตาลีเอง มันยิ่งซับซ้อนไปใหญ่
จริงค่ะ คือข้อมูลจากฝั่งอินฟลูเอนเซอร์จีนเนี่ยดูมีรายละเอียดน่าสนใจมากนะคะ แต่เราก็ยังขาดข้อมูลยืนยันหรือคำชี้แจงจากฝั่งแบรนด์โดยตรงอยู่ดี
ถูกต้องครับ มันเลยเหมือนภาพที่ยังต่อไม่สมบูรณ์ มันทิ้งคำถามไว้เยอะเลยว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่
แล้วข้อมูลพวกนี้ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะ มันก็กระทบความรู้สึกความเชื่อมั่นที่เรามีต่อแบรนด์พวกนี้ไปแล้วเหมือนกัน
แน่นอนครับ มันสั่นคลอนภาพลักษณ์พอสมควรเลย
สุดท้ายมันก็วนกลับมาคำถามเดิมแต่ลึกกว่าเดิมนะคะ ว่ามูลค่าจริง ๆ ของของหรูพวกนี้ มันอยู่ที่ไหนกันแน่
ครับ อยู่ที่วัสดุ ฝีมือช่าง
หรืออยู่ที่เรื่องราว ภาพลักษณ์ สถานะที่แบรนด์สร้างขึ้นมาผ่านโลโก้
หรืออาจจะเป็นราคาของความซับซ้อนในการผลิตระดับโลก กับความฉลาดในการหาช่องว่างทางกฎหมาย บนป้ายเล็ก ๆ นั้นก็ได้นะครับ
ก็น่าคิดนะคะว่า สิ่งที่เราจ่ายไปเต็มใจเนี่ย มันคือราคาของสิ่งของหรือสัญลักษณ์กันแน่